สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดนะครับมาอยู่ที่อำเภอดอกคำใต้ครับมาติดตามแปลงนาที่ปลูกด้วยระบบ SRI นะครับหรือว่าข้าวต้นเดียวครับ
ครับต้นนี้ปลูกเขาต้นเดียวเนาะครับเนาะ แต่สภาพดินพื้นนี่บ่ปานใดวันเถาะมันสภาพดินด้านบนบ่ได้ออกไปแล้ว มันก็พอใช้ได้ของเราต้นหนึ่งก็
มีประมาณที่นับพอที่
มีหลายเหลี่ยมอยู่ต้นหนึ่งหนึ่ง
นับพอ
สอง สาม
อ่า
สี่ห้า หก
อืม
เจ็ด แปดเก้า
อืม
สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสาม สิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้า
สิบเก้า
เก้าคู่
สามสิบโอ้ดิ
สามสิบแปด
สามสิบ
สามสิบแปดเหลี่ยมครับ
สามสิบแปดเล่ม
สามเดือนเล่น
ครับ
แล้วก็มีเอาเขาที่เขาปลูกมือ
อันนี้ก็ล่วงมัน เม็ดข้าวที่ปลูกต้นเดียวนะครับเนาะ มันก็พอใส่ได้ผมว่า
อันนี้เป็นข้าวหอมมะลิอินทรีย์
อ่า เกษตรอินทรีย์บ้านเฮากำลังฝึกผมกำลังฝึกนี่ปีแรกกำลังมาฝึกมาหัด
อันนี้ปลูกระยะเท่าไหร่ครับ
จาก สี่สิบเซนครับ
สี่สิบเซน
ครับ สี่สิบเซนละ แถวนี้ผมเสริมเพราะว่ามันห่างจากข้างหน้าก็เลยเอาเสริมมาเลย ตรงบ่ตรงบ่ว่าตัวนี้ เสริม
อย่างนี้เราจะมาดูโคนกอข้าวนะครับ
ครับ โค่น ก็เข่าเนาะมันก็ธรรมดาอยู่ก็ใหญ่อยู่
เดี๋ยวลองถอนได้ไหมครับ
ลกลกลกเลยพี่
สมสม
เออลกได้ก็แป้ก็ดู
สมเออสม โอ้
โอ้
ย โอ้
ลองก้มต่ำๆครับ
ยเอามักจอบมักงัดก็คือสิบ่ขึ้นเด้อพี่น้องเอ้ย อู้ มันบ่ธรรมดาเลย
ไม่ขึ้นนะครับ
ไม่ขึ้น
จริงครับ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
<laughs> รออีกทีพี่นั่งต่ำๆครับนั่งต่ำๆ
ไม่ขึ้นเลย
เดี๋ยวก็เดือดปอด
โอ้ ไม่ขึ้น
แปลงนี้ตอนเกี่ยวนี่ข้าวล้มไหม
ไม่ล้ม
ไม่ล้มครับ
ไม่ล้ม
โอ้อันนี้ดีมากเลยข้าวไม่ล้มเพราะว่าแปลงนายังแฉะๆอยู่นะครับ
ไม่ล้ม
เพราะก่อนหน้านี้มีฝนลงมาด้วย
อืม
ตอนที่ผลลงมาแล้วนี่กะ
ครับ
ลงมาสิ
ต่างจากเพื่อนบ้านไหมแถวนี้
ต่างครับผมว่าต่างเลยเนี่ย
ต่าง
เพราะว่าลำต้นข้าวมันแข็งดี
ของเขาล่มมดเนาะ
นี่
พวกใกล้เคียง
ถอนกอไม่ได้ด้วย
ครับ
แสดงว่าระบบรากมันดีมาก
ครับ
หากินเก่งนะเลยได้รวงงามๆแบบนี้นะครับ
ครับครับครับกับพ่อใส่ได้อยู่ผมว่า แต่ปีต่อไปเนี่ยว่าโอ้ คุณภาพ เยี่ยมเลยแล้วผมว่า
ครับ
ได้ เม็ดได้หน่วยได้หมากได้ผลดีเต็ม เป๊ะเลยแล้ว
เดี๋ยวปีหน้าเรามาติดตามกันต่อนะครับ
ครับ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 
ต้องดีกว่าเดิม
ดีกว่าเดิมแน่นอน
แน่นอน
แน่นอน
ครับผมคำยืนยันจากชาวนาดอกคำใต้พะเยาครับ
ปีนี้
ครับครับผมว่าดีแท้แน่นอนปีต่อไปปีหน้านี่นะ
ปีนี้มันถึงเลย เราทำคิดคิดทีไปหน่อยนึง ปีนี้มันกำลัง
เพราะว่า